แน่ใจหรือไม่ว่าความรักของแม่จะไม่ทำร้ายลูกของตัวเอง หญิงสาวคนหนึ่งถูกขายให้กับประธานาธิบดีผู้ทรงอำนาจแต่ใครจะรู้ว่าการจูบครั้งนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการล้างแค้น ที่เขย่าไปทั้งประเทศเรื่องราวนี้จะเปิดเผยด้านมืดของอำนาจและหัวใจของผู้หญิงที่ลุกขึ้นจากความเจ็บปวด เพื่อเปลี่ยนโลกทั้งใบเปลวไฟอย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีต่อจากนี้ จะทำให้คุณไม่อาจหันหน้าหนีได้เปลวไฟ ในห้องมืดที่มีเพียงแสงไฟสลัวจากหลอดเก่าที่กระพริบเบาๆเสียงพัดลมโบราณหมุนช้าๆส่งลมอุ่นปะทะผิวหน้ากลิ่นเหงื่อและน้ำหอมราคาถูกลอยคลุ้งในอากาศหนาแน่นหญิงสาวนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้มือของเธอสั่นเล็กน้อยสายตาจับจ้องประตูที่ยังปิดสนิทแม่ของเธอยืนอยู่ข้างๆใบหน้าผสมระหว่างความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังเสียงพูดของแม่แผ่วเบาแต่เฉือนลึกลงหัวใจ ลูกต้องเข้าใจแม่ไม่มีทางเลือกแล้วหัวใจของหญิงสาวเต้นแรงเสียงในอกดังก้องจนแทบกลบเสียงรอบข้างเธอไม่รู้ว่าความกลัวหรือความโกรธที่กำลังล้นในอกแรงกว่ากันประตูค่อยๆเปิดออกแสงไฟจากด้านนอกส่องเข้ามาทาบบนพื้นไม้ชายร่างใหญ่ในสูทดำก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจ เขาคือประธานาธิบดีผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศรอยยิ้มของเขาช้าเย็นและแน่นิ่งราวกับน้ำแข็ง ดวงตาคมมองหญิงสาวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าหญิงสาวหลับตาแน่นความเย็นของสายตานั้นเหมือนคมมีดแตะบนผิวเสียงรองเท้าหนังของเขาเคาะพื้นอย่างช้าและหนักแน่นแม่ของเธอก้มศีรษะต่ำเสียงกระซิบของแม่แทบไม่หลุดจากลำคอลูกอย่าขัดเขาประธานาธิบดีหยุดตรงหน้าเธอ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยเข้าจมูกจนรู้สึกเวียนหัวเขายกมือขึ้นแตะคางของเธอเบาๆหญิงสาวพยายามหันหน้าหนี แต่แรงของเขากลับแน่นราวกับกรงเหล็กหัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นจนหายใจติดขัดเขามองหน้าเธอนิ่งราวกับกำลังพิจารณาสมบัติชิ้นใหม่และทันทีที่เขาเห็นดวงตาของเธอชัดเจนรอยยิ้มเย็นชานั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นความหลงไหลอันบ้าคลั่งเขาก้มลงช้าๆแล้วจูบลงบนริมฝีปากของเธออย่างไม่ทันตั้งตัวเสียงหายใจของหญิงสาวสะดุดขาของเธอสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ความเย็นจากริมฝีปากของชายคนนั้นไหลผ่านทั่วร่างเหมือนน้ำแข็งละลายบนผิวไฟแม่ของเธอยืนมองด้วยน้ำตาไหลเงียบๆไม่มีคำพูดใดออกจากปากมีเพียงความว่างเปล่าที่ค่อยๆกลืนกินทุกอย่างในห้องนั้นแต่ในดวงตาของหญิงสาวประกายแสงเล็กๆของความแค้นเริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆเหมือนเปลวไฟที่รอวันลุกไหม้ มือของเขายังจับต้นคอของเธอไว้แน่นแรงกดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน ไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เพราะความกลัวที่ไหลเวียนอยู่ในทุกหยดเลือดกลิ่นน้ำหอมของเขาหนักแน่นแทรกซึมเข้าไปในลมหายใจ จนเธออยากตะโกนออกมาให้สุดเสียงแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอประธานาธิบดีค่อยๆถอยออกริมฝีปากของเขาเปื้อนรอยยิ้มที่ชวนคลื่นไส้แววตาเย่อหยิ่งและเต็มไปด้วยความพอใจเธอสวยกว่าที่ฉันคิดไว้เสียงของเขาต่ำและช้าเหมือนงูที่กระซิบก่อนจะกัดเหยื่อแม่ของหญิงสาวขยับตัวแต่เขาเพียงเหลือบตามองแค่นั้นก็เพียงพอให้เธอหยุดนิ่งเหมือนถูกสะกดเงินจะถูกโอนคืนนี้เขากล่าวหันไปมองแม่ของเธอด้วยสายตาเย็นชาข้อตกลงจบลงแล้วหญิงสาวรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดหมุนเสียงหัวใจของเธอดังอยู่ในหูแรงและไม่สม่ำเสมอเหมือนกลองแห่งความสิ้นหวังเธอพยายามลุกขึ้นแต่ขาอ่อนแรงหัวใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ทำไมโลกถึงโหดร้ายได้ขนาดนี้ประธานาธิบดีเดินวนรอบเธอช้าๆปลายนิ้วของเขาแตะผมของเธอเบาๆแต่ความรู้สึกนั้นกลับเหมือนคมมีดขีดผ่านผิวเธอจะเป็นของฉันคืนนี้เขาพูดเบาๆแต่ทุกถ้อยคำหนักจนแทบหายใจไม่ออกหญิงสาวกัดริมฝีปากเลือดซึมออกมาจนรู้สึกถึงรสเค็มของมันเธอจ้องมองเขา ดวงตาไม่หลบหนีอีกต่อไปความกลัวค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความแข็งกร้าวความอ่อนแอในหัวใจกลายเป็นแรงผลักที่ค่อยๆลุกขึ้นจากความมืดเสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กต๊อกช้าและหนักแต่ในใจของเธอทุกวินาทีคือเสียงเตือนให้หนีแม่ของเธอก้มหน้าร้องไห้มือกำชายผ้าแน่นจนข้อขาวซีดแต่ไม่มีคำขอโทษไม่มีเสียงปลอบโยนใดๆหญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึกกลิ่นอับของห้องกลิ่นน้ำหอมกลิ่นเหล็กจากเลือดที่ริมฝีปากทุกสิ่งปะปนกันเป็นความจริงอันโหดร้ายที่เธอต้องกลืนลงคอประธานาธิบดีหันหลังเดินไปยังหน้าต่างแสงไฟจากเมืองใหญ่ลอดเข้ามาแตะขอบใบหน้าของเขารอยยิ้มของเขายังคงอยู่เหมือนคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งอยู่ในกำมือแต่หญิงสาวรู้ว่าคืนนี้ความเงียบไม่ได้หมายถึงการยอมจำนนมันคือช่วงเวลาที่พายุในหัวใจเธอกำลังเริ่มก่อตัวเธอเหลือบมองโต๊ะไม้ด้านข้างที่วางขวดแก้วใส่น้ำดื่มมือของเธอค่อยๆเอื้อมไปอย่างช้าและแน่วแน่เสียงฝีเท้าของเขาใกล้เข้ามาอีกครั้งลมหายใจอุ่นของเขาแตะที่ต้นคอแต่ในใจของเธอไม่มีความกลัวอีกต่อไปมีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนจังหวะของการลุกขึ้นเหมือนไฟที่พร้อมจะลามไปทั่วทั้งห้องมือของเธอกำขวดแก้วแน่นแรงสั่นสะเทือนในใจกลายเป็นแรงกดในฝ่ามือขวดเย็นเฉียบราวกับเตือนให้เธอรู้ว่าทุกการกระทำมีราคาเธอมองเงาสะท้อนในขวดน้ำเห็นใบหน้าของตัวเองซีดขาวดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ในเงานั้นยังมีบางสิ่งที่ใหม่ประกายของความกล้า ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้อีกก้าว เสียงรองเท้าหนังดังสะท้อนในห้องแคบ ทุกก้าวของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนผนังรอบข้างบีบเข้ามาเรื่อยๆ อย่าทำหน้าแบบนั้นเลยเขาพูดเบาๆ น้ำเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ คืนนี้เธอจะได้เข้าใจว่าโลกของผู้ใหญ่เป็นอย่างไร หญิงสาวไม่ตอบ เพียงแต่ยืนนิ่ง ภายในใจของเธอเริ่มเกิดเสียงที่ดังยิ่งกว่าคำพูดใด เสียงของหัวใจที่กระซิบว่า พอแล้ว เขาเอื้อมมือมาจับไหล่เธอ สัมผัสนั้นเย็นและชื้นเหมือนงูที่เลื้อยบนผิว ร่างกายของเธอสั่นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว ในขณะเดียวกันแม่ของเธอร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงนั้นดังลอดผ่านความเงียบ เหมือนเสียงขอความเมตตาที่ไม่มีใครได้ยิน หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอมองตรงไปยังชายคนนั้น ไม่มีน้ำตาเหลือให้ไหลอีก เธอยกขวดแก้วขึ้นช้าๆ นิ้วของเธอกระชับรอบคอขวดแน่น และในวินาทีนั้นเวลาก็เหมือนหยุดนิ่ง ประธานาธิบดีหัวเราะเบาๆ เธอจะทำอะไรละเด็กน้อย คำพูดนั้นเหมือนจุดไฟให้บางอย่างในใจเธอลุกไหม้ เธอก้าวเข้าไปใกล้ แสงไฟกระทบใบหน้าทำให้เห็นเหงื่อและน้ำตาปนกันบนผิว เสียงลมหายใจของเธอแรงขึ้น ทุกลมหายใจคือแรงสะสมของความเจ็บ ทุกจังหวะหัวใจคือคำสาบานในความมืด เธอพูดเสียงต่ำ ฉันไม่ใช่ของใคร ประธานาธิบดีชะงักเล็กน้อย รอยยิ้มของเขาจางหาย ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา ขวดแก้วในมือของเธอก็ฟาดลงบนโต๊ะอย่างแรง เสียงแตกดังสะท้อนทั่วห้อง เศษแก้วกระเด็นกระจายไปทั่ว บางชิ้นเฉียดผิวของเธอจนเลือดซึม ชายคนนั้นถอยหลังไปหนึ่งก้าว ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและโกรธจัด เธอกล้าทำแบบนี้กับฉันเหรอ หญิงสาวหอบหายใจแรง มือที่ถือเศษแก้วสั่นเล็กน้อย แต่ในดวงตาไม่มีความลังเลอีกต่อไป แม่ของเธอตะโกนอย่า แต่เสียงนั้นมาช้าเกินไป หญิงสาวขยับไปข้างหน้าอีกก้าว ปลายเศษแก้วสะท้อนแสงไฟแวบหนึ่ง ในห้องนั้นทุกอย่างเงียบงัน มีเพียงเสียงหัวใจของหญิงสาว ที่เต้นดังจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก และในวินาทีนั้นเอง แววตาของเธอเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ไม่ใช่เพียงความกล้า แต่เป็นการตัดสินใจของคนที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน ทุกเสี้ยววินาทีที่ผ่านไปคือความกลัว และความมุ่งมั่นที่พันกันแน่นในอก เลือดอุ่นจากรอยแผลบนมือหยดลงบนพื้นไม้ แต่เธอไม่สนใจอีกต่อไป ประธานาธิบดีจ้องหน้าเธอ แววตาเต็มไปด้วยความโกรธและความไม่เชื่อ เขาไม่เคยเห็นใครกล้ามองตาเขาแบบนี้ โดยเฉพาะเด็กสาวที่เขาคิดว่าอ่อนแอ วางมันลงเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาดังก้องในห้อง แต่หญิงสาวยังคงยืนตรง มือที่ถือเศษแก้วแน่นจนเส้นเลือดขึ้นตามแขน เธอก้าวช้าๆ ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนของอารมณ์ เสียงรองเท้าของเธอเสียดสีกับพื้นไม้ ดังประหนึ่งเสียงของคนที่ไม่ยอมจำนนอีกต่อไป แม่ของเธอร้องไห้จนแทบหมดแรง ลูกอย่าทำเลยแม่ขอเถอะ แต่คำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้หญิงสาวรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าเดิม เธอหันไปมองแม่ สายตานั้นเต็มไปด้วยความเศร้า และในขณะเดียวกันก็มีคำถามมากมายที่ไม่มีวันได้คำตอบ แม่ขายหนูให้คนแบบนี้ได้ยังไง เสียงของเธอสั่นแต่แน่วแน่ ทุกคำพูดเหมือนมีดที่แทงกลับเข้าไปในหัวใจของแม่ ประธานาธิบดีหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย้ยหยันและเย็นชา อย่าเสียเวลาเลยเด็กน้อยเธอไม่รู้หรอกว่ากำลังเล่นกับใคร หญิงสาวยกเศษแก้วขึ้น แสงสะท้อนจากหลอดไฟกระพริบ กระทบกับใบหน้าเขาอย่างวาววับ ฉันรู้ดีว่ากำลังทำอะไร เขาก้าวเข้ามาอีกครั้ง แต่เธอกลับขยับเร็วกว่าที่เขาคาด เสียงข่วนของเศษแก้วลากผ่านอากาศ ก่อนที่ทุกอย่างจะหยุดลงเพียงเสี้ยววินาที กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยขึ้นทันที เสียงหายใจของทั้งคู่ดังแข่งกับเสียงหัวใจ หญิงสาวตัวสั่นแต่สายตายังคงไม่หลบหนี ประธานาธิบดีเอามือแตะลำคอของตนเอง เลือดสีเข้มซึมออกมาช้าๆ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความตกใจ และสุดท้ายเป็นความกลัว เขาก้าวถอยหลังไปชนผนัง เสียงรองเท้าขูดกับพื้นไม้ดังแหลม เธอเธอทำอะไรลงไป หญิงสาวยืนนิ่ง ดวงตาเธอมีเพียงความว่างเปล่า เสียงหายใจหนักเหมือนคนจมน้ำ แต่เธอไม่ร้องไม่สะอื้นอีกต่อไป แม่ของเธอวิ่งเข้ามา กรีดร้องสุดเสียง มือสั่นเทาเมื่อเห็นเลือดที่ไหลนองพื้น แต่หญิงสาวกลับหันไปมองแม่ด้วยสายตาที่นิ่งสงบ แม่เคยบอกว่าทำไปเพราะไม่มีทางเลือก เสียงของเธอเรียบราวกับคนพูดถึงอดีต แต่ตอนนี้หนูเลือกแล้ว ประธานาธิบดีพยายามพูด แต่เสียงของเขาขาดหายไปกลางคอ เลือดหยดลงบนเสื้อขาวของเขา กลายเป็นรอยแดงที่ขยายช้าๆเหมือนดอกไม้ผลิบานในความมืด หญิงสาวถอยหลัง เศษแก้วหลุดจากมือ ร่วงลงพื้นพร้อมเสียงแตกเบาๆ เธอยืนมองทุกอย่างตรงหน้า ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำคือความกล้าหรือความบ้า แสงไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง ทุกอย่างสั่นไหวราวกับโลกกำลังจะพังลง แม่ของเธอยังร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงนั้นแผ่วเบาและไกลออกไปเรื่อยๆ หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นคาวเลือดกลิ่นน้ำหอมและกลิ่นเหงื่อผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก แต่ในอกของเธอ กลับรู้สึกเบาขึ้นอย่างประหลาด เธอก้าวไปที่ประตู มือผลักบานไม้เก่าๆออก เสียงลั่นของบานพับดังสะท้อนในความเงียบ อากาศเย็นจากภายนอกพุ่งเข้ามาปะทะหน้า ราวกับโลกข้างนอกกำลังต้อนรับเธออีกครั้ง เธอหันหลังกลับมามองเพียงครั้งสุดท้าย ภาพแม่ที่ทรุดอยู่ข้างร่างชายคนนั้น แสงไฟกระพริบสลับเงาไปมา และในดวงตาของหญิงสาว ไม่มีทั้งความกลัวและความเศร้าอีกต่อไป เธอเดินออกจากห้องนั้น ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แต่ในใจรู้ดี ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ มันเป็นเพียงการเริ่มต้นของสิ่งที่โลกต้องรับรู้ เสียงรองเท้าของเธอดังบนพื้นซีเมนต์ชื้นๆนอกบ้าน อากาศยามค่ำคืนเย็นเฉียบแต่หัวใจของเธอกลับร้อนระอุ แสงไฟจากเสาไฟริมถนนกระพริบเบาๆ เหมือนกำลังเฝ้ามองการเดินทางของคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย หญิงสาวก้าวไปข้างหน้า เท้าของเธอเปื้อนฝุ่นและเศษเลือด แต่เธอไม่สนใจ ร่างกายของเธอยังสั่นแต่ภายในกลับนิ่งอย่างประหลาด เสียงรถจากถนนใหญ่ดังมาจากไกลๆ เสียงเครื่องยนต์เสียงคนคุยกันเสียงชีวิตของเมือง มันช่างแตกต่างจากความตายที่เธอเพิ่งเดินหนีมา เธอเดินผ่านตรอกแคบๆ กลิ่นขยะและกลิ่นอาหารเก่าปะปนกันในอากาศ แมลงวันบินวนอยู่รอบถุงพลาสติก แต่เธอไม่เหลียวมองอะไรเลย ในหัวของเธอมีเพียงเสียงเดียว เสียงของตัวเองที่พูดซ้ำไปซ้ำมา หนูเลือกแล้ว เธอหยุดยืนข้างกำแพงเก่า แสงไฟจากร้านข้างทางสะท้อนบนใบหน้าที่ซีดเผือด หยดเลือดบนแก้มแห้งกลายเป็นรอยสีดำจางๆ เธอยกมือขึ้นแตะมันเบาๆแล้วหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นเบาแต่แผ่วเศร้า เหมือนเสียงของคนที่เพิ่งเข้าใจว่าโลกนี้ไม่มีที่ปลอดภัยจริงๆ ในใจเธอเริ่มเต็มไปด้วยภาพจากอดีต วันที่แม่เคยอุ้มเธอไปโรงเรียน วันที่แม่เคยสัญญาว่าจะปกป้องเธอจากทุกสิ่ง แต่ตอนนี้ภาพเหล่านั้นกลับถูกแทนที่ด้วยใบหน้าเปื้อนน้ำตาของแม่ และชายคนนั้นที่ล้มอยู่กลางห้อง เธอกัดฟันแน่น ไม่มีใครอีกแล้วที่จะทำร้ายฉันได้ เสียงคำพูดนั้นเบาจนแทบกลืนหายไปในลม เธอเดินต่อไปจนถึงถนนใหญ่ รถยนต์แล่นผ่านอย่างรวดเร็ว แสงไฟหน้ารถทำให้เธอต้องหลับตาชั่วขณะ เมื่อเปิดตาอีกครั้งเธอก็เห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกหน้าร้าน หญิงสาวในกระจกคนนั้นดูไม่เหมือนคนเดิม ใบหน้าที่เคยหวาดกลัวกลายเป็นนิ่งสงบ ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยแต่สายตาคมราวกับเหล็ก ในเงานั้นเธอมองเห็นบางสิ่ง พลังที่เกิดจากความเจ็บปวด เสียงไซเรนของตำรวจดังมาจากไกลๆ เธอรู้ทันทีว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังบ้านหลังนั้น หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะกลัวถูกจับ แต่เพราะเธอรู้ว่า เรื่องนี้จะไม่เงียบหายไปง่ายๆ เธอเดินเข้าซอยอีกฝั่ง มุ่งหน้าไปยังจุดที่มีแสงไฟจากวัดเก่าๆส่องออกมา ภายในวัดเงียบสงัด เสียงลมพัดผ่านต้นโพ ใบไม้เสียดสีกันเบาๆเหมือนเสียงกระซิบของคนตาย เธอคุกเข่าลงตรงหน้าพระประธาน มือสั่นเมื่อยกขึ้นไหว้ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเสียใจแต่เพราะหัวใจของเธอเริ่มหนักเกินไป ขอโทษนะแม่ เสียงเธอแผ่วเบาเหมือนลมหายใจสุดท้ายของคนหมดแรง แต่หนูไม่อาจปล่อยให้เขาทำอีกต่อไป เธอเงยหน้าขึ้น มองเปลวเทียนที่สั่นไหวอยู่ตรงหน้า เงาแสงสะท้อนในดวงตาเหมือนแสงไฟแห่งการเริ่มต้นใหม่ แต่ข้างในยังคงมืดลึก หญิงสาวลุกขึ้นช้าๆ ก้าวออกจากวัด เสียงรองเท้าแตะพื้นหินดังชัดเจน เหมือนประกาศว่าเธอจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีก ขณะเดินผ่านลานวัดเธอเห็นหนังสือพิมพ์เก่าที่ปลิวมากับลม ภาพของประธานาธิบดีอยู่บนหน้าหนึ่ง พร้อมพาดหัวที่อ่านไม่ชัดแต่มีคำว่าอำนาจและคอร์รัปชัน เธอยืนมองมันนิ่งๆ ริมฝีปากขยับเบาๆ เขาไม่ใช่คนเดียวที่ต้องชดใช้ สายลมพัดแรงขึ้น เศษกระดาษปลิวหายไปในความมืด หญิงสาวหันหลังให้กับทุกสิ่ง แล้วก้าวเดินไปตามถนนที่ทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุด ในแสงสลัวของรุ่งเช้า ใบหน้าของเธอฉายด้วยความมุ่งมั่น และในเงานั้น แววตาของหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหยื่อ กลับกลายเป็นของนักล่าที่พร้อมจะกลับมาตามล่าความยุติธรรมด้วยมือของตัวเอง ท้องฟ้ายามเช้าค่อยๆเปลี่ยนสีจากดำสนิทเป็นเทาอ่อน เสียงไก่ขันแว่วจากบ้านไกลๆ แต่ในใจของหญิงสาวไม่มีแม้ความสงบของรุ่งอรุณ มีเพียงเสียงในหัวที่ดังก้อง เสียงของความทรงจำที่ยังไม่ยอมจางหาย เธอเดินเรื่อยๆตามถนนลูกรังที่ทอดยาวไปสู่เมืองใหญ่ ฝุ่นคลุ้งขึ้นทุกครั้งที่เท้าเหยียบ เสื้อผ้าที่สกปรกและเปื้อนเลือดทำให้ผู้คนหันมามอง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะสายตาของเธอมืดลึกเกินกว่าจะอ่านออก เสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกดังมาจากด้านหลัง เธอหยุดแล้วหันไปมอง คนขับชายวัยกลางคนชะลอรถเห็นเธอยืนอยู่ริมทาง หนูไปไหนหรือ เขาถามด้วยน้ำเสียงระวังระวัง หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบสั้นๆ เข้ากรุงเทพ เขามองเธออีกทีเห็นความเหนื่อยล้าในใบหน้า แต่ก็มีบางสิ่งในแววตานั้นที่ทำให้เขาไม่กล้าปฏิเสธ ขึ้นมาเถอะจะไปส่งถึงปากทาง เธอก้าวขึ้นท้ายรถ เสียงเหล็กกระทบกันเบาๆเมื่อประตูปิด ลมเช้าเย็นเฉียบพัดเข้ามา กลิ่นน้ำมันเครื่องและฝุ่นผสมกันจนแสบจมูก หญิงสาวหลับตา ภาพใบหน้าแม่ยังคงติดอยู่ในใจ เสียงร้องไห้นั้นยังตามมาแม้ในความเงียบ เธอกำมือแน่น แม่ หนูจะทำให้เขาทุกคนรู้ว่าหนูไม่ใช่ของเล่นของใครอีกต่อไป เมื่อรถแล่นเข้าเขตเมือง เสียงผู้คนรถราและโฆษณาบนป้ายไฟทำให้เธอรู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่ง โลกที่ผู้คนเดินไปมาโดยไม่สนใจว่าใครกำลังเจ็บปวดอยู่ข้างๆ เธอเดินลงจากรถ ในมือกำเศษกระดาษที่คนขับยื่นให้ก่อนจาก ที่พักราคาถูกแถวนี้ลองไปพักก่อนนะหนู หญิงสาวพยักหน้า ขอบคุณเบาๆก่อนจะเดินเข้าไปในตรอกเล็กที่ป้ายไฟกระพริบสีแดง โรงแรมเล็กๆเก่าคร่ำดูเหมือนซ่อนเรื่องราวของคนมากมาย หญิงสาวเช่าห้องชั้นสอง ห้องแคบมีกลิ่นอับจากผนังเก่า เตียงเหล็กขึ้นสนิมและหน้าต่างบานหนึ่งที่มองออกไปเห็นถนนใหญ่ เธอวางตัวลงบนเตียงแต่ไม่อาจหลับได้ เสียงทีวีจากห้องข้างๆดังลอดมา ข่าวด่วนจากหน้าจอรายงานเรื่องที่เธอรู้ดีเกินไป พบศพประธานาธิบดีในบ้านพักส่วนตัวเมื่อคืนที่ผ่านมา มีบาดแผลบริเวณลำคอ เธอลืมตาขึ้นทันที หัวใจเต้นช้าแต่หนัก เสียงผู้ประกาศยังดำเนินต่อ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจเป็นการฆาตกรรมโดยคนใกล้ชิด ขณะนี้ตำรวจกำลังสอบสวนหญิงต้องสงสัยที่หายตัวไปจากที่เกิดเหตุ หญิงสาวนั่งตัวตรง เหงื่อซึมออกจากขมับ แต่ริมฝีปากกลับค่อยๆคลี่ยิ้มจางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าไม่มีทางหวนกลับ เธอลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่าง แสงแดดยามสายสาดเข้ามาเต็มหน้า เสียงเมืองดังจอแจเหมือนสัญญาณของชีวิตใหม่ แต่ในใจของเธอทุกอย่างยังนิ่งสนิท เธอหันกลับไปที่กระเป๋าผ้าเก่า ค่อยๆล้วงมือเข้าไป หยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กที่ปกเปื้อนเลือดออกมา ในนั้นมีรายชื่อหลายชื่อ เขียนด้วยลายมือสั่นๆ เป็นชื่อของนักการเมืองคนมีอำนาจ และนายหน้ามืดที่เกี่ยวข้องกับชายคนนั้น รายชื่อที่เธอรวบรวมมาจากคำพูดของแม่ และบทสนทนาที่เธอเคยได้ยิน เธอเปิดหน้าสุดท้าย เขียนด้วยหมึกสีเข้มว่า พวกเขาทั้งหมดต้องชดใช้ เสียงโทรศัพท์สาธารณะจากถนนดังขึ้น เหมือนเรียกชื่อเธอ หญิงสาวเดินลงบันไดช้าๆ หยุดที่ตู้โทรศัพท์ใกล้ทางออก เธอหยอดเหรียญแล้วกดหมายเลขหนึ่งที่เขียนอยู่บนกระดาษ ปลายสายรับอย่างรวดเร็ว ฮัลโหลใครพูด เธอเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยเสียงเย็นและชัด ฉันมีเรื่องจะเปิดเผยเกี่ยวกับคนที่ฆ่าประธานาธิบดี ปลายสายเงียบไปชั่วขณะ แล้วเสียงผู้ชายตอบกลับมาเบาๆ เธอคือใคร หญิงสาวมองออกไปที่ถนน เห็นรถตำรวจแล่นผ่านไปช้าๆ เธอพูดช้าแต่มั่นคง ฉันคือคนที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันกล้าสู้ เธอวางสาย หันหลังให้กับเสียงไซเรนที่เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง สายตาเธอเย็นและแน่วแน่ หญิงสาวเดินไปบนถนนท่ามกลางผู้คน ในมือยังถือสมุดบันทึกแน่น ทุกก้าวของเธอคือคำประกาศ ว่าเธอจะไม่หนีอีกต่อไป เพราะจากนี้ไป เธอจะเป็นเสียงของคนที่ถูกขายถูกทำร้ายและถูกลืม และโลกใบนี้จะต้องจำชื่อของเธอให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยเลือดของใครก็ตาม ในเย็นวันหนึ่งเมืองหลวงเริ่มสว่างด้วยแสงไฟจากตึกสูง เสียงรถยนต์ดังไม่ขาดสาย แต่หญิงสาวกลับเดินอย่างสงบในฝูงคน ใบหน้าของเธอมีเพียงความนิ่งสายตาไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เธอหยุดยืนตรงหน้าสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง ป้ายข่าวด้านหน้ากำลังฉายภาพชายคนเดิม ภาพของประธานาธิบดีที่เคยยิ้มเย็นบนจอ พร้อมพาดหัวว่าคดีปริศนาใกล้ถึงบทสรุป หญิงสาวมองภาพนั้นอยู่นาน ก่อนจะยื่นซองสีน้ำตาลให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในนั้นคือหลักฐานทั้งหมด รายชื่อผู้เกี่ยวข้องเสียงบันทึกและความจริงที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย ฝากส่งให้หัวหน้าข่าวช่องนี้เธอกล่าวเรียบๆ ชายคนนั้นพยักหน้าโดยไม่รู้ว่า ในมือของเขาคือกุญแจที่จะเปลี่ยนทั้งประเทศ หญิงสาวหันหลังกลับ เดินฝ่าฝนที่เริ่มตกลงมา หยดน้ำเย็นชะล้างคราบเลือดและฝุ่นบนผิว เหมือนล้างร่องรอยของอดีตที่เคยพันธนาการเธอ บนฟ้าเสียงฟ้าร้องดังสนั่น แต่ใบหน้าของเธอยังคงสงบ ริมฝีปากขยับเบาๆราวกับพูดกับใครบางคนในความมืด แม่ หนูทำได้แล้ว น้ำตาไหลรวมกับสายฝน เธอยกมือแตะหัวใจ รู้สึกถึงการเต้นที่ไม่สั่นด้วยความกลัวอีกต่อไป มีเพียงความเข้มแข็งและความหมายใหม่ของชีวิต ขณะที่เธอเดินต่อไปตามถนนเปียกฝน เสียงประกาศข่าวจากลำโพงร้านริมทางดังขึ้น มีการเปิดเผยหลักฐานใหม่ในคดีประธานาธิบดีเสียชีวิต เชื่อมโยงถึงขบวนการค้ามนุษย์ระดับสูง ฝูงชนหยุดฟังด้วยความตกตะลึง หญิงสาวเดินผ่านพวกเขาไปเงียบๆ ในดวงตาเล็กน้อยของเธอมีประกายของแสงไฟสะท้อนขึ้น เหมือนเปลวเทียนที่ไม่ดับอีกต่อไป เธอไม่ใช่เหยื่ออีกแล้ว ไม่ใช่เด็กสาวที่ถูกขายถูกใช้ถูกเงียบ แต่เป็นเสียงแห่งความยุติธรรม ที่ลุกขึ้นจากเถ้าของความสิ้นหวัง ฝนยังคงตก เมืองยังคงสว่างด้วยไฟ และในค่ำคืนนั้น หญิงสาวคนนั้นหายลับไปในหมู่คน พร้อมกับความจริงที่กำลังจะเปลี่ยนทั้งโลกให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป